ความสำเร็จสร้างได้ด้วยรอยยิ้ม หลายๆท่านคงแปลกใจนะครับว่าทำไมผม ถึงพูดประโยคนี้ ความสำเร็จ สร้างได้ด้วยรอยยิ้มได้อย่างไร ทุกครั้งนะครับที่เรายิ้มเนี่ย หมายความว่าสิ่งที่เราพบเห็นสิ่งที่เรากำลังทำ ทำให้เรามีความสุข ความสุข สร้างความสำเร็จได้นะครับ รอยยิ้มเกิดจากอะไร เกิดจากทัศนคตินะครับ การมองโลก บางสถานการณ์ นะครับ ในสิ่งที่เผชิญอยู่ อาจเหมือนกัน แต่บางคนอาจจะยิ้ม บางคนอาจจะ โมโหนะครับ เป็นต้นว่า ในสถานการณ์ที่จราจรติดขัดนะครับ รถก็ติด นะครับ ร้อนก็ร้อน แล้วเราจะ ทำหน้าอย่างไรครับ ครับ ถ้าเราทำหน้าบึ้งนะครับ อาจจะบ่นไปด้วยนะครับ บ่นให้รถข้างหน้า บ่นให้รถข้างหลัง บ่นให้อากาศนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ ข้างหน้าก็แซงไม่รู้เรื่อง ข้างหลังก็ตามจี้มากนะครับ ก็ทำให้เรา อารมณ์เสียเวลาขับรถนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่า ถ้าเราอารมณ์เสียเนี่ย อาจจะเหยียบคันเร่งแรงไปหน่อย อาจจะชนเพื่อนก็ได้ นะครับ หรือว่าเบรกเร็วไปหน่อย อาจจะถูกชนก็ได้ นะครับ เลี้ยวเร็วไปนิดนึง ก็อาจจะไป ชนกันอีกก็ได้ เพราะฉะนั้น อารมณ์เสียเนี่ย โอกาสที่จะถึงจุดหมาย หรือว่าความสำเร็จ น้อยมากหรือไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าเรายิ้ม แล้วทำยังไงในสถานการณ์นี้ เราจะยิ้มได้นะครับ เมื่อรถติด เราก็มองแค่ว่า ข้างหน้าก็ติด นะครับ ข้างหลังก็ติด ข้างๆก็ติด ต่างคนก็ต่างไปไม่ได้ เราก็เป็นคนหนึ่ง ที่อยู่บนถนนสายนั้น อยู่ในรถคันหนึ่ง ถึงเราเครียดยังไง เราบ่นยังไง ก็ไม่มีใครได้ยิน คนที่รู้มีแค่เราคนเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองว่า เป็นเรื่องธรรมดา โอเค รถติดก็ดีนะครับ จะได้ฟังเพลงได้จบเพลงสักที เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเราขับรถ แล้วก็การจราจรลื่นไหลมาก เราก็ขับรถเร็วนะครับ พอไปถึง เพลงยังไม่จบ นะครับ เราก็ฟังเพลงไม่จบ ก็วันนี้ดีแล้วนะครับที่ รถติด เราก็ได้ฟังเพลงจบ ได้ฟังข่าวจบ ก็ถือเป็น เรื่องดีนะครับ แต่ถ้ามีคน นั่งรถไปกับเรา ก็จะได้ถือโอกาส คุยกันนะครับ แบบไม่ต้องรีบเร่ง อันนี้คือ สิ่งที่ คนมองต่างมุมนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหากเรา ต้องการความสำเร็จ ต้องการความยั่งยืน นะครับ เราทุกคน ล้วนเป็นนักขาย ส่วนจะขายอะไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ว่ามีรายได้ จากทางไหนนะครับ เป็นต้นว่าบางคน ขายขนม บางคน ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า บางคน ขายความรู้ นะครับ อย่างผมเนี่ย ผมก็คือ การขายความรู้นะครับ ขายการให้บริการ เพราะว่าผมทำงานที่ สถาบันการเงินนะครับ สิ่งที่ผมขายก็คือ ความรู้ที่ผมมีนะครับ ถ้าความรู้ผมดี นะครับ แล้วก็ ให้บริการอย่างมีคุณภาพ ลูกค้าก็จะเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับ แสดงว่า ผมขายของได้ เพราะฉะนั้น ความยั่งยืนก็จะเกิด นะครับ สำหรับท่านที่ ขายขนมนะครับ ถ้าขนมท่าน อร่อย นะครับ นั่นคือของดี ที่สำคัญนะครับ มากกว่าความอร่อย ก็คือคุณภาพนะครับ มีความสะอาดไหม ใช้วัตถุดิบดีหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ของดีกระบวนการผลิตดี นะครับ ทำเมื่อไหร่มีคุณภาพ คนที่เอาไปกิน ก็จะชอบนะครับ แล้วกลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อ เพราะฉะนั้น ท่านก็ขายไปเถอะครับ ขายได้ตลอด เพราะของดีมีคุณภาพ ขายได้อย่างยั่งยืน เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เช่นกัน นะครับ แล้วอีกอาชีพหนึ่ง ที่สำคัญนะครับก็คือ อาชีพการเกษตร พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าเราปลูกผลไม้ดีๆนะครับ เก็บแก่จัดนะครับ เป็นไปตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ เขาก็จะมาซื้อซ้ำตลอด อันนี้คือของดีมีคุณภาพนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ขายของดีมีคุณภาพเนี่ยจะมีคำพูดติดปากคำหนึ่งนะครับ ก็คือ ของไม่พอขาย เพราะอะไรนะครับ ถึงของไม่พอขาย สินค้าไม่พอขายนะครับ การทำของดีมีคุณภาพเนี่ยจะถูกข้อจำกัดหลายอย่างนะครับทำของดีก็จะทำเร็วๆไม่ได้นะครับ คุณภาพที่อยู่ข้างในส่วนประกอบองค์ประกอบต่างๆ ก็ต้องดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำเร็วๆก็ไม่ได้นะครับ เลือกส่วนประกอบมั่วๆก็ไม่ได้ จะทำเยอะๆเป็นเรื่องยาก ของดีมีคุณภาพจึงไม่พอขายนะครับ แต่ถ้าทำของไม่ดีไม่มีคุณภาพ เน้นปริมาณนะครับทำออกมาขายได้ครั้งเดียว จากนั้นทุกคนรู้ว่าของเจ้านี้ไม่ดี ของแบบนี้ไม่ดี ไม่มีคนซื้อ เพราะฉะนั้นก็อย่าหวังในเรื่องของความยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นหากเราจะคิดจะทำอะไรนะครับ ยิ้มไว้ก่อนนะครับ มีทัศนคติที่ดี มองโลกตามความเป็นจริง ยิ้มนะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหา หรือว่าถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราก็ตาม อารมณ์ดีไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้อย่างสบายใจนะครับ จะผลิตสินค้าอะไร จะขายอะไร ขอให้เน้นของดีมีคุณภาพ จะมีคนซื้อสินค้าที่เราขายแน่นอนนะครับ ครับ ก็ทุกอย่างสำเร็จด้วยรอยยิ้มนะครับ หากจะขายของให้สำเร็จนะครับ ทำธุรกิจให้สำเร็จ ทำงานให้สำเร็จ ต้องมีของดี มีคุณภาพ ถึงจะมีความสำเร็จแล้วก็ยั่งยืนครับ ครับนี่ก็เป็น ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ นำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ